ฮัลโหล
มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเย็น
มาแล้ว
ความสุข เจว่าบันได
มาเร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะคุณเจ เขาบอกว่าให้พี่ยืนอยู่ข้างหน้า
เรายืนกันไปหมด
แล้วน้องๆอ่ะเข้ามาหา เข้ามา โทษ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 ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ มิ้นเองนะคะ ค่ะก็มิ้น Sweat16 นะคะ ก็อยู่วันนี้นะคะ เป็นถือว่าเป็น stage สุดท้ายแล้วนะคะ ในการที่มาเป็นมิ้น Sweat16 เนาะก็ ให้น้องพูดดีกว่า
ค่ะก็ วันนี้พี่มินก็จะทำหน้าที่พี่สาวคนโตของเราวันนี้วันสุดท้ายใน Sweet 16 นะคะ ก็อยากให้พี่มินพูดถึงความประทับใจต่อแฟนๆ ต่อ member แล้วก็ต่อทุกอย่างเลยที่ผ่านมาด้วยกันละกัน
ได้เลย ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่นะคะทุกๆคนเลยนะคะ ของพวกเรานะคะ ที่ดูแลพวกเราดีมากๆ แล้วก็ดูแลในตัวมิ้นเองเป็นอย่างดีตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่วิมเอ่ยนะคะ ที่เขาแบบว่าเอ็นดูมิ้นมาเสมอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เทพพี่เอ๋พี่เก๋พี่โอ๊ตนะคะ แล้วก็พี่พี่ staff ทุกคนนะคะเพราะน่ารักกับมิ้นมากๆเลยอย่างวันนี้ก็แบบเดี๋ยวร้อนด้วยกันอบด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ต่อมามิ้นอยากจะขอบคุณน้องมาแฟนคลับก่อน <laughs> พูดถึงน้องร้องไห้แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกัน
มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องได้ขอบคุณน้องก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ค่ะก็ขอบคุณน้องมากๆเลยคือมิ้นรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่สุดแล้วซึ่งเหมือนแบบคือเอาจริงๆอ่ะมิ้นไม่เคยรู้สึกว่าการเป็นไอดอลอ่ะแล้วมาเป็นแบบพี่คนโตคือมิ้นไม่เคยได้เรียกน้องๆวงไหนคนไหนว่าพี่เลยสักคน รู้สึกแบบอายุแล้วนามันใช่อ่ะ นะประมาณนั้นก็จริงๆอ่ะรู้สึกเหมือนมีน้อง มา9คนนะคะ ตอนนี้เหมือนมีแบบน้องๆที่น่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆที่ดูแลพี่เป็นอย่างดี
ใช่
ไม่เอาไม่ตัดไม่เอาไม่พูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้นะคะก็เรารู้กันอยู่แล้วเนาะพวกเราอ่ะ
ใช่
มันมุกเยอะ มุกออกเปล่าเหงื่อเข้าตา
เหงื่อ อากาศร้อน
เหงื่อเข้าตา
เราเล่นเราเล่น
โอเอโอเอ นั่นแหละก็จริงๆไม่อยากพูดเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่วันสุดท้ายที่ว่ามินจะเจอกับน้องๆนะคะมินก็เลยสามารถมาเจอน้องๆได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไม่ เอาพูดถึงแฟนๆบ้าง
อ่ะพูดถึงแฟนๆนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่ามินจะเจออะไรนะคะ จะมีปัญหาอะไรเข้ามาทุกคนก็พร้อมจะ support แล้วก็ดูแลมินมาอย่างดีตลอดมากๆเหมือนกัน ไม่ว่ามินจะเดินเส้นทางไหน ทุกคนก็ยังคง support แล้วก็เชียร์มินมาอยู่ดี มินก็อยากจะต่อจากนี้นะคะ มินอยากฝากน้องๆ Sweat16 ทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าพวกเรา ก็อยู่ด้วยกันมา4 ปีนะคะมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับมิ้นมิ้นไม่อยากให้
ทุกคนอย่าลืมโอบพี่มิ้นด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วคือแบบว่ามิ้นมีอะไรอยากจะพูดเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามันมีเรื่องที่แบบมันหนักสำหรับมิ้นมากมิ้นก็เลยแบบอาจจะแบบอองๆงงๆไปบ้างต้องขอโทษทุกคนด้วยแต่มิ้นอยากจะบอกว่ามิ้นรักทุกคนมากๆรักแฟนๆรักทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของมิ้นที่เขาเข้าใจแล้วเขาก็สนับสนุนมิ้นมาอย่างดีตลอดขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เพิ่งจะตามมาก็ดีหรือว่าคนที่ตามมาตั้งแต่แรกหรือคนที่แบบ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณทุกคนมากแล้วน้องเฟรมก็หนีพี่ไป อ๋อไม่ชอบขอโทษ โอ้โหอะ ค่ะประมาณนั้นแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่มิ้นอยากจะบอกทุกคนในที่นี้วันนี้ด้วยความที่ว่ามิ้นเนี่ยเป็นวันที่ special สำหรับมิ้นนะคะเพราะว่ามันคือ stage สุดท้ายสำหรับมิ้นจริงๆมิ้นก็เลยได้เตรียมสิ่งที่มิ้นอ่ะเป็นความฝันของมิ้นมาตั้งนานแล้วว่าการที่มิ้นเนี่ยขึ้น stage เต้นเนี่ยมิ้นอยากใส่สิ่งนี้มาตลอด ก็คือ สิ่งนั้นก็คือรองเท้าส้นสูงที่
โชว์โชว์โชว์ลำโพงบังลำโพงบัง
ยกหน่อย มันคือรองเท้าส้นสูงที่ไม่มีส้นข้างหลัง
ยืน ยืนในเวที ใช่
ใช่ ก็ถามมานะว่า ไม่กลัวรองเท้าลอยเลย ไม่กลัวแล้วพี่จะบอกว่าเมื่อกี้พี่ได้บอกกับพี่โอ๊ตเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เดี๋ยว
อ่ะ โอเคเอาว่ามิ้นคุยกับน้องเรียบร้อยแล้วทุกคน
ค่ะก็อยากเตือนให้ทุกคนระวังนะคะตอนมินเต้นนะคะรองเท้ามันอาจจะแบบไม่อยู่บนเวทีนะคะอาจจะหลุดลอยไปได้
ไม่มันคือ challenge ของมิ้นมันคือ challenge ของมิ้นจริงๆรอดลองเต้นแล้ว
เราต้องมาดูกันว่าจะรอดไหม รอดโอเค
ลองเต้นแล้ว
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณ
โอเค
มิน Sweat16 มากๆนะคะสำหรับความรู้สึกที่มีให้กับพวกเราแล้วก็แฟนคลับแล้วก็พี่ๆทุกคนในวันนี้แล้วก็เพชรก็จะขอเป็นตัวแทน member ทุกๆคนนะคะในการแบบว่าพูดถึงอะไรเจเจ ที่เป็นแบบพี่ใหญ่ของเราสักนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆก็คือ ตลอดเวลา 4 ปีมาเนี่ยบอกเลยว่าแบบให้พูดไม่กี่นาทีบนนี้มันก็คงอธิบายได้ไม่หมดหรอกเนาะแต่ก็อยากจะแบบ
ที่สุด
<laughs> ก็อยากจะบอกว่า มิ้นท์นะคะก็เป็นคนหนึ่งที่แบบคอยมอบความสดใสให้กับแฟนๆมาตลอดตั้งแต่แบบ ไม่ใช่แค่แฟนๆนะแบบพวกเราด้วยพวกเราทุกคนก็คือมีความสุขก็เพราะว่ามีมิ้นท์นะคะแล้วก็ตั้งแต่แบบเรายังไม่เป็น Sweat16 เลยเนาะแบบตั้งแต่เราเป็นเด็กฝึกอยู่ในวงอะไรอย่างเงี้ยคือมิ้นท์ก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าทำให้เราเห็นถึงความพยายามได้แบบถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเต้นเก่งหรือว่า perfect มาตั้งแต่ต้นแต่ว่าความพยายามของมิ้นท์ก็คือเหมือนไม่เคยแบบไม่เคยสูญหายไปไหนเลยแบบสุดท้ายก็คือทำให้มิ้นเนี่ยฝ่าฟันทุกอย่างมาได้จนมาเป็นมิ้นท์ Sweat16 ในวันนี้นะคะแล้วก็แบบมอบความสุขให้กับทุกๆคนทั้งแฟนคลับทั้งครอบครัว Sweat16 ของพวกเราเองนะคะก็ขอบคุณมากแม่อยากจะบอกว่า
อ่ะเมื่อกี้เรียกอะไรนะ
แบบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะเลือกไปเส้นทางไหนอะไรก็แล้วแต่ก็จะยังมีพวกเราอยู่ตรงนี้กับเจ๊เสมอ ยังไงก็รักเหมือนเดิมแล้วก็รักมากๆแด้วยขอบคุณตลอด10 ปีที่ผ่านมานะคะ
รักนะ ขอบคุณมากมากๆค่ะ ค่ะก็วันนี้เป็นวันพิเศษของพี่มินนะคะ เราก็เลยแอนก็ขอเป็นตัวแทนของ SWEAT16 นะคะ มอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกและความทรงจำที่สวยงามของพี่มินนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า เย้ มาค่ะ